Clippy TV ภูมิใจเสนอ
ทางสะดวก เราจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่านี่คือผลงานการแอบถ่ายของเราทั้งหมด <laughs> เอากลับบ้านดีกว่า อุ้ย ทำไมข้าศึกมันมาบุกตอนนี้เนี่ยโอ้ประชิดค่ายคูประตูหอรบโอ้ย ไม่ได้แล้วเราไม่เคยพ่ายแพ้ต่อมันเราต้องอดทนไปให้ถึงที่ให้ได้นะช่างสมชาย ว้าว คลอดออกมาทำไมล่ะลูกโอ้ยโผล่วงมาทำไมล่ะลูกเอ้ยมันเลอะไปหมดเลยตอกกอ เต็มกางเกงเลยอ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อน น้องๆรอพี่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะอย่าไปไหนนะโอ้ย โอ้ย ครึ่งตัวแล้วโอ้ย
เฮ้ย ใครซื้อแกงกะหรี่มาเนี่ย โอ้ยหิวพอดีเลย เฮ้ยอะไรของช่างสมชายเขาเนี่ย เฮ้ย แอบถ่ายนสฝึกงาน อะไรเนี่ยสามดาวแอบถ่ายหน้าโถชักโครก เฮ้ย น้องเอื้อยสะพานโค้ง ฮะ เฮ้ยนี่มีกล้องด้วย เฮ้ยนี่มัน คนในออฟฟิศหมดเลยนี่ เฮ้ย มีตั้งหลายตัว เฮ้ย หรือว่า
กางเกงเสียไปตัวนึงเลย เฮ้ย เฮ้ย กล่อง ก่อนไปมันอยู่ตรงนี้อ่ะ มันหายไปไหนเนี่ย แค่ไปว่าเฮ้ยเฮ้ยความลับทั้งนั้นเลยนะเนี่ยกล่องนี่กล่องหายไปไหนเนี่ย แค่กล่องไปวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย
เลิก
หาอะไรอยู่คะช่างสมชาย
อ๋อคือ ผมหากล่องครับ ผมวางกล่องไว้ที่โต๊ะคุณหน่อยแน่เนี่ยแหละครับแล้วมันก็หายไป คุณหน่อยแน่ คุณหน่อยแน่เอากล่องผมไปซ่อนใช่ไหมครับ ฮะ ไม่ได้ละผมต้องขอค้นหน่อยละครับผมขอค้นหน่อย
เย็นก่อน
โอ้ยยอดอุ้ยช่าง
ทำไม
ผมกับคุณหน่อยแน่มันจะเดินเข้าฟิตมาด้วยกันอยู่เนี่ยแล้วอยู่จะไปเอากล่องอะไรของช่างมาได้ยังไงเล่า
กล่องสำคัญมากหายไปแล้วทำไงดีเนี่ย
ช่าง นุ่งผ้าอย่างนี้มาทำงานเหรอ
คือตอนเช้าก็นุ่งกางเกงมาครับแต่บังเอิญหมามันขี้ใส่กางเกงนะครับก็เลยไปเปลี่ยนนะครับ
แล้ว รองเท้าช่าง
อ๋อ หมามันก็ขี้หมามันก็ไหลย้อยลงไปโดนรองเท้าครับ
ย้อยด้วย
ค่ะบอส
กล่องอยู่ไหนแล้ววะ
แน่วันนี้พี่ไม่เข้าออฟฟิศนะฝากบอกทุกคนด้วยว่าพรุ่งนี้เข้าประชุมพร้อมกันแล้วก็บอกช่างสมชายด้วยว่าขอยืมกล่องไว้คืนนึงนะ
ค่ะ
ไม่อยู่อะ
บอสเหรอครับว่าไงครับแม่
คือบอสบอกว่าพรุ่งนี้มีประชุมอะค่ะแล้วก็ให้ทุกคนมาพร้อมกัน ส่วนช่างสมชายบอสฝากบอกว่าขอยืมกล่องไปคืนนึงนะคะ
ที่แท้บอสเอาไป จริงหรือเปล่าตายแล้วในนั้นมีแต่ความลับทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ความแตกแน่ๆ อุ้ย ไหลมานี่แล้ว
กลิ่นมันขมคอจังเลยช่าง
สงสัยหมามันขี้ใส่ป้าขาวม้าอีกแล้วครับ ไปขอตัวไปทำความสะอาดนิดนึงนะ ทำคืนเดือนหงายแล้วพ่อมาควายแล้วขอไปขี้ก่อน
บีบดีๆ
สวัสดีครับพวกเราคือนักแสดงจากละครเรื่องวุ่นรักนักขายนะฮะคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอาเมื่อกี้นี้ยังไงนะครับ
นักขายครับ ถ่ายทำไมไอ้สองซีนก่อนหน้านี้เอ๊ะแล้วเสร็จปุ๊บเมื่อกี้หน่อยแน่บอกว่าบอสเรียกทุกคนประชุมโผล่มาอีกทีมันมาประชุมอะไรกันอย่างนี้
ไม่ใช่ก็คือสองซีนเนี่ยมันเป็นแค่มุก
อ๋อ
แล้วแบบผมยกกล่องมาไงกำลังในซีนผมต้องยกกล่องแล้วผมก็เอกใจขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย เราน่าจะเอาแบบว่า
กล่องช่างสมชายเนี่ยนะ
ใช่กล่องช่างสมชายน่าจะเอาแบบว่าเบื้องหลังอ่ะของเราอ่ะที่เล่นมาให้คุณผู้ชมได้ชม
อ๋อ ที่เมื่อกี้ช่างสมชายเขาบอกทุกในนี้มีความลับมีภาพคนในออฟฟิศมีนักศึกษาในห้องน้ำมีอะไรอยู่ในนี้หมดเหรอ
ครับ
แล้วมีพวกนี้ในห้องน้ำ
คุณกี้ดึงเอาเส้นอะไรออกมาจาก
มีดำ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 
ไม่เดี๋ยวทุกคนจะงงเราแนะนำตัวดีกว่าอย่างคุณผู้ชมหลายท่านนะฮะ ทั้ง AEC เนี่ยจะรู้จักผมดีอยู่แล้วนะครับผมเติ้ลตะวันจารุจินดานะครับหรือทางฝั่ง เพื่อนบ้านเนี่ยครับจะเรียกว่าแหน่งสลัมเปียบนะฮะ แต่ว่ารับบทเป็นธันวา
โรตีมัตตบะ
ข้างๆผมเป็นนางเอกของเรานะฮะ
ครับ
สวัสดีค่ะแพตตี้ค่ะเพตี้อิโฮการิค่ะรับบทเป็นหน่อยแน่ค่ะ
ที่ออฟฟิศมีหน้าที่ทำอะไรครับ
ครีเอทีฟค่ะ
อ๋อ แล้วนางเอกข้างหลังพี่ครับ
ป้าแดงของเรานี่ก็เป็นรับบทเป็นอะไรครับอะไร ป้าเหมาเป็นแม่นมของเรา แต่ตอนนี้นมบูดหมดแล้ว ให้นมไม่ได้แล้วนมบูด
มาเลยครับ
สวัสดีค่ะข้าวฟ่างวีลินค่ะ comedian ค่ะ รับบทเป็นแอปเปิลเป็น AE ค่ะ
สวัสดีค่ะแอนนาอรยาค่ะ ก็รับบทเป็น AE เหมือนกันในเรื่องชื่อว่ามาริโกะค่ะ
อ๋อนี่รู้ด้วยนะว่าตัวเองเป็นอะไรดีมาก
รู้สิแม่
ครับแล้วผมครับร็อกกี้ครับสุรบดินทร์ สมบัติเจริญครับในเรื่องรับบทเป็นระเบิด รับหน้าที่เป็น copywriter ประจำออฟฟิศครับที่หล่อที่สุดด้วย
น่าตอนนี้ต้องยกให้
เพราะมีคนเดียว
ครับผม สวัสดีครับผมทิพย์ชวนชื่น
พ่อเลย
ต้องมาคู่กัน ทิพย์ชวนชื่นครับผมรับบทเป็นก๊อฟครับเป็นพนักงานเขาเรียกว่า messenger ส่งเอกสารแต่วันๆไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่แต่ในบริษัท
ไม่เคยเห็นตัวฟอร์มด้วยนะ
มอไซค์อยู่ไหนอะ
มอไซค์อยู่ไหน
โดนไฟแนนซ์ยึด
แล้วเราไปส่งไงอะ
นั่งรถแท็กซี่
เรื่องกว่าอีก ไปคนต่อไปเลย
สวัสดีครับผมเน วัดดาวนะครับในเรื่องรับบทเป็นเป้นะครับเป็นพนักงานตัดต่อ
editor
ครับอ่ะมาน้องแพรบ้าง โอ้โหยืนเลยยืน
ชัดเจนไปเลย
นี่มารยาทหญิงไทย
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวรพรนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นคิตตี้ค่ะ
นี่
คิตตี้มีหน้าที่อะไรในออฟฟิศครับ
และ
ไม่ออฟฟิศนี้มันต้องอย่างนี้
ไม่เขาเป็นลูกคนรวย
ใช่
แล้วก็มาตามแบบมาตามจีบผม เหมือนชีวิตจง ชีวิตจริงผมนี่คนตามจีบผมเยอะแยะมากมาย
จีบไปเป็นแฟน
ป้าเหมานี่ก็หนึ่งคน ตกใจนั่งก็ตกใจเลย
และอีกสองคนอีกสองคนนะอีกสองคน
อีกสองคนนะ คุณอะไรอ่ะพลอยคุณพลอยคุณพลอยยืนขึ้นด้วยคนอื่นก็ไม่เห็นน่ะ
หญิงไทยหญิงไทย
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยพัชรพรนะคะ รับบทเป็น โบค่ะ
ลืมชื่อ ฝ่ายบัญชีใช่ไหมฝ่ายบัญชี นะครับ อะไร
ทำอะไร
บริษัทนี้รวมทั้งฝ่ายบัญชี
แล้วอีกหนึ่งท่านนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนไม่มีคนคนนี้นะครับ คุณรัฐนะถ้าไม่มีคุณรัฐก็จะไม่มีคนคนนี้แน่นอน
ใช่
เพราะว่าคุณรัฐเขา ไปได้ดิบได้ดีแล้วนะฮะก็เลยคนนี้มาแทนยืนขึ้น
แนะนำตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณสวัสดีผู้ใหญ่ก่อน
มีมารยาท
มีมารยาทอนาคตไกล
สวัสดีครับ ชื่อแชมป์จารุสประกอบครับ ในบทรับบทเป็นแชมป์ครับ
ในบทรับ
ในบทรับบทเป็นแชมป์แชมป์มีหน้าที่อะไรในออฟฟิศนี้
ก็มาช่วยงานพี่ทันครับ
ในเรื่องเป็นเล่นเป็นน้องชายผม แต่ว่าคุณแชมป์นี่เขาเป็นนักเรียนการแสดงของมงคลการละครนะครับเร็วๆนี้เขาจะมีผลงานมากมาย เนื่องจากการแสดงของเขานี่เป็นธรรมชาติมาก
ธรรมชาติเล่นดีมาก
คือเล่น
ธรรมชาติตัวละครตัวนั้น
บท ธรรมชาติของหินน่ะธรรมชาติของต้นไม้ คือแบบ ทำช่างสักกระเบือ
ครับแต่ถือว่าน้องมีมารยาทตรงที่ว่าพอแนะนำตัวเนี่ยแทนที่จะไหว้กล้องก่อน
ครับ
ไหว้ผู้ใหญ่
ไหว้ไม่นาน
เอาละครับและนี่ก็แนะนำทุกคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แต่ละคนมีหน้าที่อะไรในออฟฟิศของเราด้วยกับละครเรื่องวุ่นรักนักขายเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับพร้อมกับนี่เราจะมาคุยกันด้วยว่าเอ๊ะกล่องอันนี้นะฮะกับตอนนี้มันเชื่อมต่อกันยังไงทำไมถึงต้องเป็นกล่องนี้นะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมีแขกรับเชิญด้วยอีกคนหนึ่งด้วยจะเป็นใครเดี๋ยวติดตามชมครับ
Clippy TV.